มาได้แล้วครับ นี่อะไรนะ
เออ กินผักดีมาก ฮะอะไรกับพี่ใจจีอะไรกับพี่ใจจีพี่ใจจีครับ ยา มา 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 ยา ยา บา ไม่ใช่ คุณย่าเอาเสื้อมาให้ใหม่ด้วย ให้โอ้ ให้ อ้าวอ้ำ กินข้าวหกตลอด พี่น้องมอง อร่อยอร่อยน้องยิ้ม มีผักไทชิกินได้ ไทชิผักลูก เออกินผักดีมาก ชีกลัวไม่ได้ไป ช้อปปิ้งด้วยค่ะ เตรียมรถเข็นให้น้องปีนขึ้นไปนั่งเองอีกแล้ว พี่ไทเช กลัวไม่ได้ไปเหรอลูก ฮะ กลัวไม่ได้ไปเหรอ ฮะมาเตรียมรถให้น้องหนูลงมาอย่าหนูเดินไปลูกให้น้องให้น้องฝึก มามาจะลองให้น้องนั่งรถเข็นดู เล่นเสื้อไทชิกันดีกว่า ไทชิมาเล่นเสื้อโชว์หน่อยเร็ว นี่เสื้อเปลี่ยนลายได้อันนี้
歩いて行ってよ。
อ่ะป๊าป๊าถือกล้องหน่อยโชว์ โชว์เสื้อหน่อยป๊าป๊า คาเมล่าหน่อยโอ้เนี่ยไกล อ๋อโอเคโอเคป๊าป๊าอยากเล่น หนึ่งสองสาม
うー
โคจิสไปเดอร์แมนเดี๋ยวโชว์ก่อนโชว์ก่อนสไปเดอร์แมนโชว์สไปเดอร์แมนก่อน
ん。
โอเคอันนี้เป็นสไปเดอร์แมนนะอ่ะหนึ่งสองสาม
เฮ้ย
ว้า ว้ากลายเป็นกัปตันอเมริกา えっと、OK ですか？えっと、OK ですか？ เออพี่ไทชิจะสนุก
Yesterday, there was sun and there was rain, beauty in the mundane.
ฮัลโหลไทชิ
And as the light startled our eyes, we let go of disguise.
เลยค่ะ
And now
อันนี้เป็นฝีมือโตโต้
there's something in the air and a sparkly shimmer on our skin,
ซังค่ะ นี่นะคะ นี่อันนี้ซุปเห็ดชิตาเกะ
restoring everything within.
นี่อันนี้ที่ชาชอบหอมมากไทชิก็ชอบ
Oh, dreamy, breezy, we go. Easy, easy on our tiptoes. Undercover agents of the other, beyond gravel, beyond all.
大事なんでしょう。
Hand in hand, building castles out of sand,
ここばい。
reaching for the grand. As willows align, we lose track of time. Head up high, now we climb. Oh, dreamy,
สวัสดีครับ วันนี้ Google Pin โก็มาแล้วนะครับ สิตกใจใช่ไหมครับ สิดีใจใช่ไหม ไปเลย โอเคครับ camera change ครับ โอเค ไปเลย พี่ สวัสดีครับ อันนี้สำหรับภรรยานะครับ
ปิดมาแล้ว อาริกาโต เย้เย้เย้
อันนี้อะไรนะ
อาริกาโตพิน YouTube อ่ะ do it do it go.
Easy, easy on our tiptoes. Under.